Beat มันต้องได้ One, two, three. Let's do this shit.
For the hottest R&B instrumentals, you gotta holler at Robin Wesley Production.
Freestyle love song เพลงรัก R&B จาก Nicky Pimpz ให้ you เดนะ Let's go. จะเป็นเหมือนนักอีคือสันติกรและแก้ปัญหาให้กับเธอ จะเป็นเหมือนโดเรมอนที่มีกระเป๋าวิเศษให้กับเธอ จะเป็นตัวชินจังที่น่ารักเอาเที่ยวให้เล่นเธอ ก็รักเธอ ก็รักเธอ ก็รัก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 เธอ อยากให้ฉันเป็นแบบไหน ตัวการ์ตูนที่น่ารัก จะทำฉันทำเพื่อเธอ
Robin Wesley.
ก็ไม่รู้จะเท่าไร ใจที่ฉันให้เธอไป มันทำเพื่อเธอเท่านั้น จะเป็นทุกๆอย่าง ที่จะทำให้รักเธอ ไม่เป็นไรชายคนนี้ให้ได้ ให้เลยแล้วทั้งใจ บอกไว้เลยไม่รักใคร มีแต่เธอคนเดียว เธอคนเดียว เธอคนเดียวไม่เคยห่างหาย สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่หรือจะเรียกสั้นๆชื่อผมว่านายนิก บุคลิกยุกยิกจุกจิกหน้าเป็นคนทะลึ่งเป็นคนทะลึ่งเป็นคนกระซึ้งเป็นลูกครึ่งอังกฤษชาย เป็นคนง่ายๆว่าชักกระเช้าว่ามันก็มาชุบไปก็ไปเด้
Robin Wesley Production.
ไอเพลงปั๊บฟังได้ปั๊บผมชอบแบบแรปฮิปฮอป ทำมาเต็มปากทำมาเต็มที่ถ้าคุณชอบถ้าคุณว่าดีนิกที่ก็ขอบใจลิ้นมันรัวลิ้นมันรัวเรียกทะลัวให้มึงลองรัวลอง ก็คุณรู้ว่าผมนั้นรักคุณ ผมรู้ผมนั้นจริงใจ ไม่เคยเล่นใครไม่เคยเล่นใคร จะเป็นทุกอย่าง ที่จะทำให้รักเธอยิ้มมาดิไม่เป็นไรชายคนนี้ให้ได้ ก็ยอมแล้วทั้งใจ หยุดเพื่อเธอไป ว่ามาจามฟังช้าฟังฟ้าช่างช้าจะเป็นเหมือนนักอีกคือสันติคนแก้ปัญหาให้กับเธอ
Robin
จะเป็นเหมือนหนึ่งโดเรมอนที่มีกระเป๋าวิเศษให้กับเธอ จะเป็นเหมือนชินจังที่มีกระเจียวให้เธอเล่นทุกวัน เพราะฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ ฉันไม่เคยจะเปลี่ยนไป ขอให้ฉันนั้นรักเธอ ฉันคืนนี้มันแตกสลาย ตอนที่เดินทางไปที่เชียงใหม่ ต่อให้โควิดมันเข้ามาตัวต้องล้มทลาย ฟ้าทลายโจรคงช่วยไม่ได้หรอก เวลานี้สิ่งเดียวที่มันจะช่วยได้ เอาจุ่มพิษเธอมาจูบ ให้มันลูบไล้ให้ร่างกายสมมันสูบไซสูบไซเสียวใจ เสียวไข่โอ้ yeah baby <laughs> โอเค โอเค enough baby เริ่มฟลอร์สมองไม่เริ่มมา เดี๋ยวจะแม่งเลยเธอ สัตว์กางเกงในกูจะวิปเด้ อยากเจอกูจะซิปเด้ อยากเล่นกูจะฮิตเด้ เดี๋ยวมันโดนกูจะอิฟเซ่ เอาวิปมาแซ่ฟาดให้สาวๆมันร้องอ้า นี่มันปี3 6คูณ6นี่หว่าใช่แล้วเดี๋ยวมาเตียง king size Nicky Pimpz OG กูจะ new size new size new size
R&B instrumentals, you gotta holler at.
นิกกี้ พิมพ์จนเซ็กไซส์
Robin Rap leader production.
เย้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  พี่แล้ว